ว้าว ว้าวว้าว นี่
แม่ถือให้หน่อย
เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนี่ ถ่ายก่อน18จะเดินไปที่ที่พักของเรานะจ๊ะ หันมาหน่อยจ้ะสาวน้อย จ้ะนี่คือโดมแอร์ของเราจ้ะ เราไปดูห้องน้ำกันก่อนนะจ๊ะ นี่ห้องน้ำจ้ะ นี่จะห้องน้ำของเราในวันนี้
ที่นี่นะจ๊ะ ก็จะมี welcome ด้วย สำหรับต้อนรับมีข้าวเหนียวสังขยา มะม่วงน้ำปลาหวานมะละกอ แล้วก็มีน้ำเปล่าใส่ขัน มีน้ำแข็งเย็นๆ มีน้ำจับเลี้ยงให้ด้วย วิวนะจ๊ะ โดยรอบก็ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ส่วนตัวมากๆ เงียบสงบร่มรื่น ใครที่ชอบความเงียบส่วนตัว หนีเมืองกรุง หนีรถติด หนีควันพิษ มาที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ ปลายนาตากับยาย จ้า
ระเบียบเว้นระยะห่าง มั่นใจว่าปลอดภัยได้ถ้าไปที่สวนนงนุชนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ยืนยันว่าไม่นิ่งนอนใจจะเป็นอีกหนึ่งพลังในการต้านเชื้อโควิด -19 ให้หมดไปโดยเร็ว ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คนไทยฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
7:31 เรื่องเล่าเช้านี้เราพักกันสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม CSD ตราโสมเกาหลี